กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเปิดตัวหน้ากากผ้าแบบใสนะครับสำหรับผู้พิการทางการได้ยินแก้ปัญหาการสื่อสารในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า คาดว่าจะจำหน่ายได้เดือนเมษายนนี้ครับ นางสาวอนิราธินนท์รองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการร่วมเปิดตัวหน้ากากผ้าสำหรับคนพิการทางการได้ยินซึ่งเป็นหน้ากากผ้าพลาสติกแบบใสอยู่ตรงกลางเพื่อช่วยให้การพูดสื่อสารมีความเข้าใจที่ถูกต้องสามารถมองเห็นรูปปากที่ชัดเจนและเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากกลุ่มคนพิการเป็นกลุ่มเปราะบางและมีความเสี่ยงสูงเพราะไม่สามารถเข้าถึงวิธีการป้องกันตัวเองและการดูแลสุขอนามัยที่ดีได้อย่างทั่วถึง ปัจจุบันมีผู้พิการทางการได้ยินกว่า สามแสนแปดหมื่น คนนะครับหรือร้อยละ สิบแปดจุดแปดเจ็ด จากทะเบียนคนพิการทั้งหมดกว่า สองล้านคน เกิดปัญหาการสื่อสารผ่านหน้ากากผ้าทั่วไประหว่างล่ามภาษามือคู่สนทนาหรือคนพิการด้วยกันเองซึ่งไม่สามารถมองเห็นรูปปากหรือการเคลื่อนไหวเพื่อแสดงความรู้สึกผ่านใบหน้า ซึ่งประชาชนที่สนใจบริจาคอุปกรณ์ทำหน้ากากก็สามารถแจ้งได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับคาดว่าจะสามารถผลิตและจัดจำหน่ายได้ภายในเดือนเมษายนนี้ครับ